แชร์เทคนิค ในการลดน้ำหนักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ผลลัพธ์สิ่งที่ได้ได้อะไรมาบ้าง สิ่งแรกเลยมันทำให้ครูยุ้ยตระหนักว่า หนึ่งสัปดาห์ที่เราเริ่มเปลี่ยนความคิดใหม่ ว่าเราอยากจะลดน้ำหนัก อยากจะเป็นคนใหม่ สิ่งแรกที่เห็นก็คือครูยุ้ยอัดคลิปวิดีโอเอาไว้ ถ่ายรูปสินค้าอาหารของเราเอาไว้ แต่สุดท้ายไม่ได้ลงคลิปสักที หนึ่งสัปดาห์ที่ความคิดครูยุ้ยเริ่มเปลี่ยนก็คือ ข้อแรก คือให้ทำทันที เหตุการณ์ทำทันทีคือ คุณจะไม่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันสต็อกไว้ค้างไว้ แล้วก็ไม่ได้เกิดการลงโพสต์สักที จริงๆว่าการโพสต์โซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีความจำเป็นไหม จริงๆมันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากมาย เพราะตัวเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการผลลัพธ์เปลี่ยนเป็นคนใหม่ แต่สิ่งที่ได้คือมันเป็นการขัดนิสัยใหม่ความคิดใหม่ๆว่าถ้าเธอทำสิ่งนี้อย่างน้อยคนที่เห็นคือตัวเราบนโลกใบนี้ไม่มีใครมาสนใจเราว่าเธอจะลดน้ำหนัก เธอจะสวยขึ้น เธอจะรวยขึ้น เธอจะดีขึ้น แต่สิ่งที่รวยและเปลี่ยนแปลงนู่น ผลลัพธ์ที่คุณอยู่จุดสูงสุดที่คนเริ่มมาทักมาเปลี่ยน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุยได้ภายในหนึ่งอาทิตย์คือให้ทำทันที ข้อที่สองก็คือ มันไม่มีเวลาสูตรของการตายตัว บอกได้เลยว่าโค้ชครูในนี้นะคะค่อนข้างเยอะ เอ่อทำไมคำว่าไม่มีสูตรตายตัวเช่นตอนแรกคุยตั้งเป้าคือตื่นตีสี่มาไหว้พระสวดมนต์ แต่พอมาวันหยุดนะคะ เราเริ่มเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นก็คือยังไม่ไหว้พระสวดมนต์ มาออกกำลังกายก่อน มาทำงานบ้านก่อน ในแต่ละวันคืออะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นคือเขาเรียกว่ามันไม่มีสูตรตายตัวว่าเวลาไหนเวททำอะไรนะคะ คืออย่างน้อยเราตั้งเป้าในการตื่นเช้า เพราะว่าครูยุ้ยตั้งเป้าก็คือเรามีหน้าที่บทบาทของการเป็นแม่คนที่จะต้องมาหุงข้าวล้างจานกวาดบ้านถูบ้าน และในช่วงนั้นคือตื่นมาดื่มกาแฟดำทุกๆเช้า ทีเนี้ยช่วงที่ทำงานบ้านมันก็จะขับเหงื่อไป แต่หลังจากอาบน้ำเราอยากจะมาไหว้พระสวดมนต์ ทำให้เราไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้ มันถึงเวลาตีห้าครึ่งที่เราจะต้องไปปลุกลูกเราไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นเลยไม่มีสูตรตายตัวว่าเธอจะสวดมนต์ตอนไหน เธอจะทำอะไรตอนไหน เพราะฉะนั้นคืออย่างน้อยเราได้ทำอะไรใหม่ๆในทุกๆยามเช้า เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปยึดติด pattern แค่รู้ว่าเป็น guideline ก็พอใช้คำว่า guideline นะคะ guideline แรกๆคือ หนึ่ง เธอจะต้องมาทำหน้าที่ของการเอ่อเป็นแม่คนล้างถ้วยล้างจาน สอง เธอจะให้โอกาสตัวเองคือการ exercise ห้านาที สิบนาที แล้วแต่เธอเลย แล้วแต่ตัวเราเลยว่าแต่ทุกเช้าสิ่งที่คุยทำคือดื่มกาแฟดำ จากคนที่ไม่เคยกินกาแฟดำก็มาดื่มกาแฟดำ เร่งของการเผาผลาญนะคะ แล้วก็ มาเริ่มนะคะ เริ่มมาไหว้พระสวดมนต์ในการชาร์จพลังมากขึ้น นี่คือหนึ่งสัปดาห์ที่ครูยุ้ยได้นะคะ ได้จากการเปลี่ยนความคิดใหม่คือ หนึ่ง ทำทันที สอง คือไม่มีสูตรตายตัวแต่คุณจะต้องมี guideline ว่าคุณตื่นมาแต่ละวันทำอะไรบ้าง และอันสุดท้ายที่ครูยุ้ยนะคะทำอย่างเอ่อแล้วเห็นผลภายในเจ็ดวันนี้นะคะ คือสิ่งแรกเมื่อก่อนเนี้ย ครูยุ้ยตื่นมาคือเราจะล้างหน้าแปรงฟัน แล้วเราจะใส่ชุดลำลอง ใช้คำว่าลำลองก็แล้วกัน ทีนี้พอชุดลำลองพอกลับไปบ้านเอ่อไปส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วทำให้เราไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าตัวเองอยากจะแต่งตัวสวย พอวันนี้นะคะ สิ่งที่ได้ในเจ็ดวันนะคะ คือตื่นมาหลังจากทำภารกิจแล้วอาบน้ำแต่งตัว สวยเท่าที่คิดว่าตัวเองจะสวยได้ สวยเท่าที่ตัวเองจะมองรู้สึกว่าตัวเองมองแล้วสดชื่นได้ อย่างน้อยจะติดขนตาหรือไม่ติดขนตา อย่างน้อยแต่งหน้าแต่งตาทาลิปสติกนิดนึง ทำให้ได้เกิดคลิปคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ทำให้ได้เกิด เอ่อสิ่งที่ไอเดียคือ อุ๊ย มันไม่ได้มีข้ออ้างว่าเธอยังไม่สวย เธอยังไม่ perfect แล้วสิ่งที่ตรงนี้ตัดออกไปได้เลยนะ แต่สิ่งที่ได้ภายในเจ็ดวันที่ลองแต่งตัวแบบว่าตื่นมาแล้ว แล้วยังไงคือทำอะไรเสร็จแล้วคือต้องเอาตัวเองมาเป็นอันดับแรก เมื่อก่อนนี้คือสายมาก ฝ่าจะมาแต่งตัวสวย เก้าโมง สิบโมง ฝ่าจะได้คลิป ฝ่าจะได้คอนเทนต์ สิ่งแรกเลยที่ได้เจ็ดวันนี้ คือเห็นตัวเองมองแล้วรู้สึกมีความสุข ถ้าเธออยากอัดคลิป เธอก็อัดคลิปได้เลย เธออยากพูดอะไร เธอก็ทำได้เลย หรือเธอจะไปไหน ยังไงมันก็ดูสวยและดูออร่า สิ่งแรกที่เห็นคือ self love รักตัวเองค่ะทุกคน นี่คือภายในเจ็ดวันที่ครูยุ้ยมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ มาเป็นกำลังใจ ให้กับทุกคน และก็มาส่ง เอ่อ พลังใจ และก็เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจให้กับตัวเองด้วยว่าให้ทำต่อไป เปลี่ยนวันละเล็กวันละน้อย เหมือนกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคน แนะนำให้มาฟังบ่อยๆ ย้ำๆซ้ำๆ คุณจะได้ข้อคิดดีๆ จาก ในคลิปนี้กลับไปในการเปลี่ยนแปลงหรือแนวทางของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอให้ทุกคนจงสวยรวยชิลและประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขนะคะ